เอา นี่ออกมาหอดหนทางนะ ซึ่งว่ามีหอดหนทางขึ้นมาถึงผู้เลย โอ้ทีมงานเฮาพายางหลัด <laughs> โอเคทุกคน นี่ก็เดินทางมาหอดนี้ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งอันสุดท้ายนี่น่าจะเป็นถ้ำผาสุกนะ โอเคเราก็เดินทางมาหอดนี่แหละทุกคน ทางลงถ้ำนะหรือว่าถ้ำผาสุก ซึ่งว่าที่เราไปของได้นี่ยังบ่แม่น <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเชิญชมข้างในเลยซึ่งว่าเวลามานี่กันนี่แหละทุกคนเพิ่นก็จะมี เอ่อ ป้ายแนะนำ แต่ละจุดแต่ละจุดนะทางลงไปนี่แหละ จุดนี้ก็ทำผาสุกโอ้ยังอีกสอง ยังอีกสองร้อยเมตรไปแล้วทุกคน ฮะ โอ้มาวันนี้ก็มี คนมาท่องเที่ยวพร้อม
ไล่
บ่ค่อยกับคนได้เด้อมาท่องเที่ยว
เออมาท่องเที่ยวป่ะ
โอเควะ
น่าจะเป็นทางลงนะ
มึงมันก็ดีเลย
ลงเบิ้ลลง
หมดเลย
ลงเบิ้ลแล้วก็หมุนมอน
โอ้ คือมีลมเย็นๆมาเนาะ
เอาวันนี้เนาะ
เออทางลุมนี่นะ
ไปลงไป
อ้าววันนี้เนาะหลังจากเรา
มีลม
ไปนั่งพักเศร้าแล้วเนาะก็
เออ มันสอดอยู่ผูป่ะ
งานทางสปา
มันมีลมขาวทางผูได้เนาะ
โอ้
เออ
คือคือเย็นใช่ปะ
เย็นครับเลย เย็นมาดีนะ
เออลมมาแต่พุ่นบ่ อ๋อไปไปไปสับไปไป
ไป อ่ะ
โอ้
เออกว้างนะ
ขออนุญาตอ่ะ
อ่ะมานี่
ยาวเนาะ
ยอดปัจจัยให้เพื่อนได้รอบนี้
ก็มี ผู้นำทางไปอีกทุกคน
คือว่าเป็นอันขาวทั้งขาวทำ
ครับ ถือว่าดีนะ ไป
ทีมงานเราก็ลงเลยเนาะ จะได้เบาไกลบ้านหน้าไว้อยู่บ่
โอ้ขาขนาดไว้ไว้ไว้
ฮะ
ไว้
เกิดความงามอยู่ทั้งหลุมเนาะ
อ่ะไป
ทุกคนห้าม
โอ้
ไปไป
จับกันของ
โอ้เย็นเลย
เมื่อไร ขึ้นมาแต่หันบ่ โอ้เอาซะ คือเบิ่งได้เนี่ยเป็นเป็นลงไปเลย
ไปรอดแล้วบ่มีเสือแขนยาว บ่มีเสือแขนยาวหนาวเลย
ไปลุย
โอ้
โอ้ลมเย็นนะเย็น อย่าคืออัน
มาหานาตาลี
อย่าคือเฮาเขาในตู้เย็นนี่
ออกกลับมาหอนนี่ซื่อๆนะปากคำ
แต่ข้าวสงครามนี่
อ๋อถูก
ลบนี้มีปืนก็ได้
อันนี้คือเจ้าภาพเนาะ
ไปไปไป ลงไป
เพียงยิบยับยิบยับจะคือเผ็ดนี่เนาะ
จิตรงนี้จับไปได้เลยทุกคนเลยจับเลยเบิ่งซื้อแล้ว
บ่จักได้
เออ
โอ้เย็นเนาะ
จะมาประเทศมันยิบหยาบพันจากหลักหลักเอาเมื่อค่าอยู่ไสวะ
เออว่าแต่เผ็ดได้
เออคือเผ็ดเลยเนาะ
เออยิบยับยิบยับอันนี้
ยิบหยับยิบหยับ ต่อแสงไฟ รู้สึกได้เลยว่าเย็นลงมา
โอ้
ใส่เสื้อแขนสั้นออกไป
โอ้ทางไหนก็เป็นทางลงนะ
ออกแบบหนาวๆเลยแหละ
ลุยพี่ โอ้มีน้ำย่อยนะทุกคน
น้ำย่อยอยู่นี่
น้ำย่อยลงมาติดทึ่งนะ ไป
ทาง ทางเรื่องนี้เขาว่าทำมัน ขายทหารทางเรื่องนี้เขาว่าขายทหารของอเมริกานะ ทำอยู่แบบแมนแบบว่า เรียกอาหารหรือว่าแบบ เขามาลบได้ที่นี่
โอ้มีสถานที่งามๆแบบนี้นะ
อยู่นี่ เป็นหนามเลยทุกคนเลย น้ำไหลหลอดแบบนี้เลย
ระวังหินตำหัวหัวตำหินไป เดินทางต่อโอ้ ดีนะเพิ่นนั้นมาสร้างอันนี้ไว้ ถือว่าเป็น แป้นที่ว่าห้องห้องสามารถย่างขับไป อืม โอ้นี่ ซึ่งว่ามีแต่ละมองแต่ละบอนนะแยกไป ทุกคน อ่ะ เดินทางต่อไป โอ้ อืม สวยงาม สวยงามหลายทุกคน นะได้ งามมันดีเนาะ
เปิดแมทนะ
ฮะ
ลืมมาเปิดแมทมาอายุ แมทเบิดละ
โอ้ทุก
เอ๊ะมาเลย
ฮะ สวยงามมันดีทุกคนป้าเถอะยอมรับเลยนะ เดี๋ยวต่อกันเถอะ มีแสงฟืนแสงไฟนะเป็นต่อกันมาพวก ที่ให้อันประชาชนลาวเฮาหรือว่าคนต่างต่างแขวงต่างถิ่น มาเที่ยว สวยงามเลย โอ้ สุดยอดเลยทุกคน หินแถวหลุมเนี่ยเป็นเป็นคือเพชรนี่นะ มันมีแสง แสงแบบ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 นะ บริเวณหลุมนี่ก็จะมีน้ำไหลอยู่ตลอดนะ ซึ่งว่าสามารถกินได้นะทุกคนน้ำใส น้ำนี่มันอยู่เทิงภู โอ้อยู่สารวัตรนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบที่สวยงามเลยแหละต้องบอกว่าสวยงามที่สุดเลยแหละทุกคนนะ มีอัน หินหย่อยอยู่พอ หินหย่อยลงมาแล้วก็มีน้ำน้ำนะ เป็นพวกอัน อาจจะเป็นหินปูนทุกคน มีหยดน้ำพอ โอ้ โอ้ ทีมงานกัน สวยงามอลังการตาเลยทุกคน เห็นเพิ่นเขียนนะหันว่าสี่สี่พันสี่พันกิโลไอ้สี่พันเมตร ถ้าสี่พันกิโลนี่โห กว้างเรียรอเด่น แถวหลุมก็จะเป็น ทางขึ้นคือกันนะแต่ว่าปีนขึ้นไปทุกคน ปีนขึ้นไปถึง นี่ก็มีแยกมานี่อีก นี่ก็ถือว่าเฮายางมากอะ ไกลเติบแม่นทุกคน แต่ก็มากับทีมงานเฮาแต่มี มีคนพื้นที่นี่แหละเป็นภาพมานะก็ขอบมุกขอบใจ ทั้งทีมงาน นั่นแหละที่ว่าพามาแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวได้กับพาทุกคนเลาะต่อไปทุกคนเดี๋ยวไปหาเบิ่งให้มันทั่วเลยจังได้เฮากับมาล่ะ คิดว่าส่วนหลายนี่คนน่าจะเข้ามาท่องเที่ยวแถวนี้หลายกว่านะทุกคน หลายกว่าที่โซนแรกที่ว่าเข้าไป เพราะเข้ามานี้ใหญ่อลังการเลย บอกได้คำเดียวเลย จากทั้งเทิงนี่มีน้ำย่อยลงมานะทุกคน ใหญ่เกินคำบรรยายทุกคน สูงเลยเนาะ โอ้ซึ่งว่า แบบคนเฮานะเวลาแบบบ่ได้มาเที่ยวมาหยังก็อ่าแนมเบิ่งอาจจะธรรมดานะทุกคน แต่พอมาแบบว่าเปิดโลกกว้างนะทุกคน อ่ะ สิเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งที่ว่า เราคิดว่ามันบ่มี มันก็มีนะคือแนวนี้แหละ ถ้ำอันนี้ถือว่าใหญ่เลยนะ ยอมรับ เดี๋ยวอัน จั่งใดก็พาเลาะเต็มที่นะแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็สิถ่ายให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เราอยากเห็น <laughs> นะ ซึ่งว่ามีฟืนมีไฟเพียบพร้อมเลยทุกคน ใครที่ว่ามาเที่ยวมาหยังก็โอ้ มาเที่ยวแขวงสาละวันสุดยอด สุดยอดของความงาม คือถ้าย้อนกลับไปพวกอ่า สมัยก่อนถ้าเกิดว่านะทุกคนแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้ถามไผในความคิดเรา ถ้าย้อนกลับไปถ้าเกิดว่ามันอยู่อัน เป็นถ้ำอยู่นั่นนี่ฮะ แล้วอยู่กลางภูกลางภูเขา แล้วมันเป็นถ้ำ ถ้ำที่ว่าใหญ่อีหลีเด้อ ถึงว่าทุกคนก็ สามารถมาลบได้นี่แบบว่า เป็นหมื่นเป็น เป็นหมื่นๆคนเลยล่ะทุกคนที่ว่าเขามาอยู่ในนี้นะได้สบายเลย แล้วก็ สำคัญคือ มันมีอากาศถ่ายเทตลอด อืม เพราะว่า มันมีอัน ถ้ำนี่มันสิสอดอีกภาคหนึ่งเด้ซึ่งว่าลมก็ พัดมาแนวนี้เออ ถือว่ามันบ่ได้อับบ่ได้อันนะ ถือว่าเราลงมานี่ก็น่าสิเลิกอยู่ทุกคน ทางนี้ก็สิมี พระพุทธรูปนะทุกคน โอ้ยสวยงามอลังการตาเลย โอ้ มีน้ำไหลผ่านตลอดทางเลย อ๋อทั้ง เฮาว่าทั้งผู้งามและทั้งที่แห้งงามทุกคน เบิ่งหินย่อยนะ อลังการหลายทางหลุมก็งามเลย เป็นหินย่อยหมดเลย โอ้สวยงามนะ นี่เป็นบันไดทางขึ้นโอ้ทีมงานเราอยู่เทิงละ โอ้ จะได้
ตั้งใจบริจาคเนาะ
หายใจหยาก
เออบันมาทางนี้เพิ่นคือบ่ค่อยมีอากาศถ่ายเทปานใดเนาะ
อืม
เร็วอืดเนาะ
เออ แต่ว่าเที่ยวนะครับ
อันนี้เก้าร้อยเมตร
อากาศถ่ายเทค่ะก็เลย
เก้าร้อยเมตร
อันเก้าร้อยเมตรอันทางยางลงมาตรงนั้น แต่ว่าต้องทางแต่ขาตามตรงนั้น
เออ หาย
วันนี้ปากถ้ำนี่กันเขาเขียนสี่ร้อยเนาะ
หายใจฝืดๆป่ะ
เจ้าได้บ่ได้เบิ่งครับ
สี่ร้อยสี่ร้อย
โอ้สี่ร้อยเนาะ
อืม
หรือว่าสี่พันมาจากคุณบอก
อืม
สุดทาง เลยที่
นั่นแหละ
โอ้อยู่ในอันนั้นบ่
ทำทำในความยาว สี่พัน ของข่อยสามสิบเมตรครับเบิ่งให้ข่อยถ่ายไว้
เออ สี่พัน สามร้อยหกสิบ
สี่พันแล้วมดมือเลยมั้ย
โอ้ เลาะเจอบ่สุดดอกเนาะ
บอกว่าสี่พันนั่นพยันมาแต่ปากทาง
ดีที่ว่ามีคนนำทางนะ ฮะ มานี่ก็เจอหลายคน นี่ทุกคน อ่าสังเกตเห็น หินเขาตั้งเนี่ย คืออัน เขาสิตั้งไว้ว่า อ่าเคยมาเที่ยวเคยมาเที่ยวจุดนี้แล้วก็ตั้งหินไว้ว่า ถ้าเกิดว่ามาปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้ายังสิอยู่คือเก่าบ่นั่นน่ะนะ นี่ สังเกตเห็นหลายหลายทุกคน คิดว่านะในความคิดเรา อ่ะ โอเค น้ำนี่มี อันหินนี่มีน้ำย่อยตลอดเลยหิน ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ตรงนี้หย่อยลงมาน้ำ
นี่ฝั่งนี้ก็คือกัน ฝั่งนี้ก็โอ้
ไปงาม
โอ้โถทางเทิงแห่งคัก โอ้ มาแถวนี้แห่ง ความงามสุดยอดเลยทุกคน มีแต่หินหย่อยหมดเลยนะ เบิ่งละสไตล์เดียวกัน
แหละตี
มาหอนนี้ก็ เดินทางกลับทุกคนเพราะว่า
นั่นแต่
มานี่นะ หายใจผืดเนาะแบบว่าอากาศบ่ค่อยเข้าบ่ค่อยถึงปานใดนะ ไป ทีมงานเฮาไป ตอนนี้เราเดินทางออกไปนั่นแต่ว่า ในระหว่างที่เราเดินทางนี่ จากถึงผู้ อ่าถึงปาก ถ้ำ ว่าสิจักนาทีนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้สิบเอ็ดโมงตรงนะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน ไปฮอดถึง ว่าสิจักนาที อ่ะโอเคทุกคน นี่ก็เฮาเดินทางมาถึงปากถ้ำเลย อ่าตอนนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งเวลากัน สิบเอ็ดโมงตรงโอ้ ถือว่าครึ่งชั่วโมง เกือบครึ่งชั่วโมงนะ ที่เฮาย่างมา อ่ะก็ถือว่าไวอยู่ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ทีมงานเฮายังอยู่พู้นนะยังบ่ทันมา อะไรแม่บ่
โอ้เมื่อยลาย
<laughs>
หันใจบออกเขาไปเริ่มรถเลย
เออ
ก็เลยออกมาก่อน
อืม
มานั่งทาทีมงานเขาอยู่เนาะบัด
ตรงนี้สองคนนี่คนแถวบ้านนี่ปะ
ใช้ใช้
ถ้าเจ้าอยู่แถวบ้านนี่
บ้านหนองมะยาง
แถวบ้านน้องนายาง
ใช้ลำเที่ยว
อันนั้นก็คือกัน
อ๋อคือกันหมดบ้าน
มานำกันเออมานำกัน ฮะนั่นแหละทุกคน บัดนี้ก็มีแต่รอทีมงานเฮานะแต่ว่า เดี๋ยวคลิปเฮาคลิปนี้เฮาก็สิได้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะ แต่ยังได้ก็คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อทุกคน นี่ก็ขอมขอบใจผู้ที่เข้ามากดติดตาม
กีฬาที่ไหน
หรือว่า เข้ามารับชมคลิปเฮา แล้วก็ขอบใจผู้พามาพร้อม นี่ บ่าวโตโต
โอ้
พามาเที่ยวแขวงสาละวันนะถือว่า สวยงามทุกคน มาแล้วมีสถานที่แบบนี้พร้อมนะเฮาคิดว่า อ่าแนมเบิ่งแบบ จากข้างนอกนะคิดว่า
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาแต่พอเข้ามาโอ้มีสถานที่สวยงามนะ ก็ นั่นแหละใครที่ผ่านมาก็อย่าลืม มาเที่ยวชม บรรยากาศข้างในนี่แหละ ใครที่ว่ามักทำมักหยังนะนั่นแหละทุกคน ก็ เป็นอะไรก็ คอมเมนต์มานั่นแหละตามที่เฮาถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนั่นแหละ